ครับอยู่กับผมใน channel แล้วครับวันนี้ผมจะมา cast เกม Shooting Hero และบางทีอาจจะเห็นว่าผม ไม่ได้เล่นบ้าง เพราะว่าผมทำการบ้าน เด็กนักเรียนทำการบ้านแล้วก็เล่นเกมแปลกแต่ เออ เพื่อนมาแล้วเลยยี่สิบงั้นกูเริ่มเลยส่งแมนซี่ ได้เสียงจึ๊กจึ๊กนี่เสียงเปิดกลุ่มทำการบ้านนะครับ โอ้ยต้องคัดภาษาไทย น่าเบื่อ อืม อ่ะเริ่มมาถึงตาคุณแล้วเลย หกปั๊บไป ปังปังปังถูถูถู น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวแครอท บางคนอาจจะเล่นก็ได้ ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ อืมผมก็จะบอกอะไรนะครับอืมใครเจอผมชื่อเฟียวเงาะ ก็นั่นแหละผม ซึ่ง เฮ้ย งองูอยู่บนหัวได้ไงวะ อืมเป็น นัก เล่า ได้ยินเสียงสะกดนี่ไม่ใช่เสียงอะไรนะครับ เสียงทำการบ้านครับ ชาวรี โบ ราณโอ้ย เอาดีๆแล้ว สิบกว่าโอ้ไม่ถึงอีก แต่มันเจาะเยอะลึกนะไอแครอทเนี่ย คนไทยรู้จักนิทานอีสปมานาน คนไทยรู้จัก ผมจะรีบๆทำด้วยแคสแบบดีๆ มี แต่ เห็นว่าผมเงียบๆก็ผมทำการบ้านนะครับไม่ต้องสงสัย เดี๋ยวเขาหาว่าบ้าทำการบ้านพูดดุกับอะไร เนาะ ห้าก็พอ ปัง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  ลา ปัง ปัง อืม ของผมการบ้านภาษาไทยก็ไม่เยอะ ก็โชคดีไปแต่คณิตนะสิแต่ผมเก่งคณิตนี่ไม่เป็นไร เอามาอีกจะมาอีกแล้ว เอาห้าโอเคพอดีหัวพอดีหัวพอดีหัว ตาย หืม power นักเรียนขาม ปึ๊ก โดนทุกดอก นะเฉียดติงติงติง ขอเม่งเต็มตัวตายเถิด อุ้ย หนีมาเพื่อนตาย เหมือนนี่บอกเอ้ยกูได้ใจเว้ย ปังปัง ปัง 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 อืม หกหอหกมันอยู่ตรงนู้น อืม บันไดจำนวนที่คัดเลือกมาให้ นักเรียน ผ่าน อ๋อลืมปรับองศา เสร็จแน่ ปึ้ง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 สามร้อยกว่า เรียน เรื่อง ไอ้นี่ ไป ปังพันกว่า ไม่รอดไม่รอด <laughs> ผมคนเดียว โอ้ตายทั้งห้อง แค่คนเดียวนะเนี่ยตายทั้งห้องผมฆ่าเพื่อนตัวเองฆ่าไอ้นี่แล้วก็ฆ่าไอ้นี่ไม่รู้ฆ่าได้ยังไงทั้งนั้นถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใครถูกใจอย่าลืมกดแชร์ถ้าใคร อยากให้มีคลิปใหม่ๆเข้ามาเยอะๆอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ อุตส่าห์อัพคลิป